สวัสดีค่ะแหม่มนะคะวันนี้ค่ะมีของเล่น Toys and Sanook มานะคะมาแนะนำให้ ดูกันอย่างวันนี้ชิ้นแรกที่เราจะแนะนำจะขออนุญาตแนะนำเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดภายในบ้านเหมาะกับเด็กๆที่อายุ3ขวบขึ้นไปซึ่งตรงนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 490 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูกันเลย เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะภายในกล่องนะคะ จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านหลากหลายชนิดเลยซึ่งตัวแรกที่แนะนำเลยจะเป็นที่ตักผงตัวนี้ข้างในใหญ่มาก แล้วก็มีไม้ด้วยเป็นด้ามเนาะด้ามจับ ซึ่งตรงนี้พอเราประกอบเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้ยาวขึ้นอีกนิดนึงทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น นอกเหนือจากที่ตักผงอันใหญ่ตรงนี้ค่ะเรายังจะมีเล็กๆอีกหนึ่งอันด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็นไซส์กระทัดรัดขึ้นมานิดนึง ก็มีที่ตักผงเสร็จแล้วก็จะเป็นแปรงตัวนี้จะเป็นแปรงคล้ายๆไม้กวาดเนาะเป็นไม้กวาดทำความสะอาด ก็จะมีด้ามใส่ได้เหมือนกัน นี่นะคะ ซึ่งถือว่าชุดนี้นะคะถ้าได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยเนาะเพราะว่า 490 บาทได้หลากหลายชนิดเลย